มีไหมที่ไปแค่คุยชุ่มชื่นหัวใจหรืออะไรอย่างงี้ คุยก็คือเป็น
เป็นคนคล้ายๆหมามี
ได้เจอคนที่มีอะไรคล้ายๆกันก็สามารถที่จะเปิดใจกันได้ง่าย แล้วก็พูดคุยกันได้ ก็คงจะคล้ายๆกับคุณแอฟเหมือนกัน
เดี๋ยวไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับ คุณ ไปแล้วครับ เหมือนอย่างที่คุณแอฟตอบแล้วครับ คุณแอฟว่าไงผมก็ว่าไง
ครับพี่เดมขึ้นเลยโอเค
แค่คุยชุ่มชื่นหัวใจหรืออะไรอย่างงี้ คุย
คุณแอฟว่าไงผมก็ว่าไง
ครับพี่เดมขึ้นเลย
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนทีมรักหมามีแอฟทักษอรสำหรับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะทุกคน ความเคลื่อนไหวของคุณทักษอรเนี่ย ขยับตัวนิดเดียวเป็นเรื่องนะคะ เป็นข่าว คนให้ความสนใจเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้อมบ้านไหนนะคะ บ้านเดี่ยวบ้านคู่ บ้านคู่ของหมอมี่นี่ก็มีหลายบ้าน แต่ละบ้านก็เชียร์คนของตัวเอง บางบ้านก็ถล่มมีคน ปวดหัวมากค่ะทุกคน <laughs> เมื่อวานนี้หมอมีแอฟทักษอรนะคะ ก็ลงโพสต์ ขี่ม้าที่ริมทะเลนะคะ ที่ชายหาดหัวหิน ทางโพลิพัสก็ลงคลิป ตัวหมามีเองก็ลงคลิปก็มีคนมาแซวหลายคนแล้วก็ ที่ไม่ได้ก็ต้องโยงเรื่องของหัวใจแน่นอน คนที่ถูกโยงมากที่สุด ก็ต้องเป็นคุณทิมพิธานะคะ ช่วงนี้เพราะว่ากระแสแรงเหลือเกินพ่อส้มแม่ส้มเนี่ย ซึ่ง <laughs> ตัวชงก็ไม่ใครที่ไหนนะคะ ชงเข้มชงหนักก็น่าจะเป็น ทีมงานหรือว่าแอดมินของโพลิพัสจัดให้ หลายคนที่ไม่ชอบโยงเนี้ยก็ไปต่อว่าทาง แอดมินของโพลิพัสนะคะ แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะชงเข้มขนาดไหน ถ้าหมามีแอฟทักษอรไม่ชอบไม่ถูกใจหมามีก็คงจะบอกทางทีมงานโพลิพัสแล้วค่ะ แต่ที่ทีมงานยังชงอยู่ขนาดนี้ก็เพราะว่าหมามีไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็เข้าไปหยอกต่อด้วยนี่สิคะทุกคน ซึ่งนะคะทางโพลิพัสก็คอมเมนต์ว่าแม่รอรอเฟซรอแป๊บเลยค่ะหมามีก็บอกรอคนมาขี่ม้าด้วยกัน ทางโพลิพัสก็แซวกลับนะคะว่าโทรตามเข้ามาขี่ม้าด้วยกันสิคะแม่ มามีแอฟทักษอรก็แซวกับแอดมินของโพลิพัสว่าเนี่ย ชวนเล่นเดี๋ยวก็ทัวร์ลง โอ้โห คนที่เขาเป็นด้อมนะคะ ทีมแอปแอปทีมเขาก็โยงไปเลยนะคะว่ามันมีคอมเมนต์ที่หมามีแอฟทักษอรเนี่ยเข้าไปแซวกันกับพี่เติ้ลนะคะ พี่เติ้ลก็เติ้ลรู้โลกรู้นี่แหละ พี่เติ้ลเขาก็ลงโพสต์นะคะบอกโอ้โหเล่นน้ำใส่กางเกงว่ายน้ำสีส้มนะคะ หมอนสีส้มทุกอย่างเป็นสีส้มแล้วก็ แคปชั่นอินยอน ซึ่งหมามีแอฟทักษอรก็แซวกลับเลยนะคะว่า แหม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  แล้วพี่เติ้ลก็แซวกลับมามีแอปนะคะว่ารอของพี่แอฟนะคะ มามีแอปตอบกับพี่เติ้ลไปว่า เมื่อวานแอปก็อยู่กับอินยอนของแอปที่หัวหินเหมือนกันค่ะเขาชื่อปีใหม่ พี่เติ้ลแซวกลับไปว่าอันนี้ตอบคำถามนักนักข่าวหรือเปล่าหรือเปล่าคะพี่แอฟ ก็ตรงกันค่ะทุกคนเพราะว่าหมามีแอฟทักษรเนี่ยก็นี่แหละลงคลิปที่ตัวเองนะคะไปขี่ม้าอยู่ริม อยู่ริมชายหาดหัวหินกับน้องปีใหม่ซึ่งจริงๆแล้วนะมันโยงกันมาหมดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าหมามีแอฟทักษรเนี่ยน่าจะไปถ่ายรายการให้กับทางโพลิพัท นี่แหละก็น่าจะเป็นช่วงตีท้ายครัวเปิดบ้านมาดามแป้งนะคะแล้วก็เลยไปทำกิจกรรมนะขี่ม้าที่ริมชายหาด ซึ่ง ก็มีการแซวกันกับโพลิกับทีมงานของโพลิพัสไปแล้วเหมือนที่แอดบอกชาวขุดนะคะชาวขุด <laughs> ด้อมทีมแอปก็ไปขุดว่าครั้งหนึ่งนะคะคุณทิมพิธาก็เหมือนกับให้สัมภาษณ์ไปว่า ชอบ จังหวัดที่ชอบที่สุดนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบมากๆก็คือหัวหิน โอ้โหก็โยงกันใหญ่เลยนะคะทุกคนเป็นแบบว่า ประมาณว่าแบบว่าที่โพลิพัสแซวให้มามีแอฟทักษรโทรเรียกอินยอนเนี่ย มาขี่ม้าด้วยกันเนี่ยอินยอนคนนั้นคือคนไหน คนโยงเขาก็โยงไปอีกนะคะว่าจะอินยอนคนไหนล่ะ ก็อินยอนพระเอกจากละครจากซีรีส์หนังเกาหลีที่หมอมีแอฟทักษอรแล้วก็คุณทิมพิธาพร้อมใจกันโพสต์ในสตอรี่ชวนคนมาดูนะคะ ก็ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทุกคน ครั้งหนึ่งซึ่งคิดถึงตลอดไป เอาจริงๆนะคะท่ามกลางกระแสการเมืองแบบว่าดราม่าพายุเข้าเนี่ยแต่กระแสจิ้นแอปทิม ทุกคนก็ยังถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเรือจิ้นยังพายกันอยู่ก็เพราะว่า มันมีหลายอย่างที่โยงกันแหละเนาะทุกคนอะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเทรดที่คุณทิมเองก็ follow มามีแอปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชงเข้มระหว่างคู่นี้แอปทิมนะคะไม่ใช่แค่เราด้อมส้มแบบว่ากะโหลกกะลา คนวงในคนใกล้ตัวคุณทิมพิธาคนที่อยู่ใน พรรคก้าวไกลแม้แต่แม่เจี๊ยบก็ชงเข้มมากๆนะคะซึ่งชาวต๊อกต๊อกชาว ติ๊กต็อก นี่เขาขุดกันแบบ เลยขุดกันจริงๆนะคะ มันมี ทุกคนนะคะมันมีเหมือนแบบว่าใน TikTok นะแอดก็ไปเจอมานี่แหละเหมือนคอมเมนต์นี้นะคะเขาก็คอมเมนต์ถึงคุณเจี๊ยบว่าด้วยความเคารพค่ะคุณเจี๊ยบจากใจคนเลือกก้าวไกลไม่อยากให้คนอื่นต้องว่าทั้งตัวพรรคแล้วก็ตัวคุณทิมด้วยเรื่องข่าวจิ้นกับคุณแอฟเลยค่ะให้เขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีแล้วค่ะอย่าปั่นกระแสให้พรรคต้องโดนโจมตีเลยค่ะซึ่งนะคะแม่เจี๊ยบก็ตอบกลับว่างง รู้ได้ไงว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกัน นั่น นี่แหละทุกคน พอคนแบบว่าในพรรคพูดแบบนี้นะคะ ด้อม ด้อมส้มก็กรี๊ดก็เชียร์กันใหญ่ แล้วไหนจะแชทนะคะ ที่เขาแชร์กันใน TikTok ก็คือเหมือนนักข่าวเนี่ย ทักไปหาคุณเจี๊ยบนะคะว่าพี่เจี๊ยบคะคิวคุณพิธาพอจะมีคิวบ้างไหมคะ ฝากพิจารณาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ซึ่งแม่เจี๊ยบก็ตอบกลับไปว่า ต้องขอไปทางคุณแอฟค่ะ นั่นไง ก็เนี่ยชงเข้มกันขนาดนี้นะคะทุกคน จะไม่ให้เรือจิ้นแอฟทิมยังแบบว่าวิ่งฉลุยกันยังไงใช่ไหมคะอ้าวล่าสุดนี้ก็โพลิพัทจัดให้อีกแล้วนะคะ ก็แชร์คลิปลงใน ลงใน ไอ จี เป็นคลิปที่น้องปีใหม่มามีแอฟทักษอรนะคะ นี่แหละ น่าจะไปถ่ายรายการเอ่ออาจจะเป็นสามแซบเทปพิเศษหรือก็ไปบ้านมาดามแป้งที่หัวหิน ยังไง ทางโพลิพัทก็ลงคลิปเรียบร้อยพร้อมกับแคปชั่นไว้ว่า มาแล้วค่ะ ช่วงยื่นไมค์ซ้ำ คนที่คนทั้งประเทศต้องการตัว ผู้กุมความลับแห่งจักรวาลน้องปีใหม่ นักเรียนจด keyword นะคะ ใจดีมาก เขาเป็นคนคล้ายๆหม่ามี้แล้วก็แบบอ้ายขอบคุณมาดามแป้งคนสวยสมบทนะสมบทนักข่าวนะคะ พูดชื่อมาเลยค่ะลูก รอดูในสามแซบอาสรุปแล้วก็คือหม่ามี้ไปถ่ายรายการสามแซบนะคะ เทปนี้ก็น่าจะเป็นแบบบุกเยี่ยมบ้านมาดามแป้งที่หัวหิน ไปฟังที่ค่ะ ทุกคนที่น้องปีใหม่พูด
บอกเลยนะเชื่อแป้งบอก
มีหลายคน
โอ้ย
อืม
โอ้โหมันพีคมากเลยตรงนี้หลายคนใช่ไหมลูกหลายคน
ใจดีมาก
หลาย
หลายหลายคนนะและและและแบบทุกคนแบบว่าทุกคนดีกับปีหมดเลยใช่ไหม
อือฮึ พูดชื่อเลยค่ะหนูป
ใช่ค่ะเขาใจดีมาก
ี
ปีคะคนไหนใจดีคะลูกกระซิบบอกป้าใช่ได้ไหมคะคนไหนใจดีบอกบอกมีหลายคนก็บอกได้เลยว่าหลายคนใจดี ดี เอ็ม เข้าไปเลยป้า ดี เอ็ม ได้
เขาก็ แบบคล้ายๆแบบ เขาเป็นคนคล้ายๆหมามี
โอ้โห
ใหญ่นะ
เปิดเลยค่ะปีเปิดเลย
เขาแบบ
อ่ะทุกคน บางคนก็บอกนี่ก็แค่เป็นการโปรโมทนะคะ รายการของสามแซ่บไม่มีอะไรหรอก <laughs> ทุกคนเท่าที่น้องปีใหม่พูดมาเนี่ย คนที่แบบว่าเหมือนหม่ามีแอฟทักษอรเขามีแบบ เขาเหมือนหม่ามีนี่มีใครโอ้ไม่ต้องบอกเลยนะคะ ทีมโยงแอฟทิมนี่โยงแล้วว่าแอฟทิมมีอะไรเหมือนกันบ้างนะคะ อายุเหมือนกันอายุเท่ากัน อ่า เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน มีลูกสาวเหมือนกัน อายุไล่เลี่ยกันโสดเหมือนกัน แนวคิดการใช้ชีวิตเหมือนกัน เลี้ยงลูกคล้ายๆกัน แอฟว่าไง ผมก็ว่าตามนั้นเหมือนกัน คนที่น้องปีใหม่ หมายถึงใช่คนนี้หรือเปล่า เอาแต่จริงๆถ้าวิเคราะห์ดีๆนะคะ ทุกคนแอดว่ามันก็ เอาคนที่สนิทกับน้องปีใหม่นะ มันมีอยู่สองคนนั่นแหละเอา นั่นก็นนกุลละคนหนึ่งเชื่อเลยว่านนกุลเนี่ยสนิทกับน้องปีใหม่ แล้วก็ พ่อก็อาจจะใช่ <laughs> ไม่ขอฟันธงนะคะ แต่แอดเชื่อว่า คนที่แบบว่าเป็นคู่จิ้นกับกับหม่ามี้เนี่ยเข้าข่ายอยู่แค่สองหนุ่มนี่แหละ คุณทิมกับนนกุล คนอื่นๆก็ไม่น่าใช่ น้องตีนี่ก็ไม่น่าใช่เลยด้วยประการละทั้งปวง เพราะว่า ตีไม่น่าจะสนิทกับปีใหม่ ไม่น่าจะได้เจอกับปีใหม่นะคะ น่าจะเป็นแบบ สองคนนี้แหละ ใช่ไหมทุกคน อ่ะ ทีนี้ขอพูดแล้ว บางคนก็คอมเมนต์มาบอกแอดมินพูดเยอะ <laughs> ถ้าไม่ฟัง ถ้าไม่อยากฟังแอดพูดก็ไปดูช่องอื่นนะคะ <laughs> รายการ หอมปากหอมคอของต้นหอมทุกคน เข้าไปดูนะคะได้ที่ YouTube ของต้นหอมนะ หายากหน่อยนะ ทุกคนเหมือนพอ เหมือนต้นหอมไม่ได้ทำการโปรโมทหรือยังไงก็ไม่รู้พอพิมพ์เข้าไปใน ในใน YouTube นะ YouTube มันก็ไม่ดันนะทุกคน หาคลิปไม่เจอซะงั้น แต่ว่าให้ทุกคนนะคะเข้าไปในช่อง YouTube ของต้นหอมแล้วก็ เข้าไปใน playlist นะคะที่ชื่อว่าหอมปากหอมคอ แล้วก็เข้าไปดูเทป ของมามีแอปทักษรอ่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชงเข้มมากๆนะต้นหอมดูชุดสิคะ ชุดสีส้ม ร้านอาหารที่นัดสัมภาษณ์มามีแอปทักษรก็เป็นร้านเชฟมิริน ที่คุณทีมกับ ทีมแปด แปดพรรคร่วมนะคะ ไปร่วมรับประทานอาหารกัน ซึ่ง ต้นหอมชงเข้มขนาดนี้มามีแอปทักษรก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ ก็นั่นแหละ ทำไมต้นหอมทำไมต้นหอมต้องชงเข้มขนาดนี้ก็คิดดูแล้วก็คิดเอาเองแล้วก็แล้วกันใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งในสัมภาษณ์นะก็จะเห็นว่ามามีแอปทักษรเนี่ยก็ตอบชิวๆนะคะ มีคนคุยแล้ว คุยแล้วสบายใจแต่จะคุยในสถานะไหนก็ว่ากันอีกที นะคะ ส่วนสเปคของหมามีก็อย่างที่แอดเอาขึ้นให้ดูนะหมามีบอกแล้วว่า ความโรแมนติกมันยังมีน้อยเอ่อความโรแมนติกมันยังไม่สำคัญนะคะ ซื่อสัตย์จริงใจให้ให้เกียรติกันเนี่ย โอ้โห ทุกคน เอาว่าบุญบาป เพราะส้มนี่ให้เกียรติมากเลยนะ คือสัมที่คุณทิมมาออกรายการโหน โหนกระแสแล้วก็ตอบนักข่าวที่พูดคำว่า แอฟว่ายังไงก็ตามนั้น คือแอฟมีความรู้สึกว่าอันนี้คือให้เกียรติมากๆ เป็นการให้เกียรติผู้หญิงจริงๆนะคะ ทุกคนคือไม่ได้สัมภาษณ์แบบขัดกับผู้หญิงอะคือผู้หญิง มันมีแอฟว่ายังไงคุณทิมก็ว่าแบบนั้นเนี่ย นี่คือการให้เกียรติแล้วใช่ไหมคะ โอเคไปดูนะคะ หอมปากหอมคอ ต้นหอมชงเข้ม หมีก็ไม่ได้เห็นว่าอะไรยิ่งท้ายคลิปนะยิ่งท้ายคลิปเนี่ยต้นหอมแซวนะคะว่าแบบเทปหน้าน่ะเชิญคู่หรือว่า เชิญมาสัมภาษณ์คู่เลยแอฟทิมเลยดีไหม หมีน่ารักค่ะการที่หม่ามีไม่ได้ว่าว่าอะไรแล้วก็หัวเราะกิ๊กกักไม่ได้ว่าอะไรที่คนรอบกายชงเข้ม ก็แสดงว่าหม่ามีก็สะดวกให้ชงไงคะทุกคนโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ